ดิฉันยังพาท่านผู้ชมนะคะมาที่หลังร้านค่ะมาตะลุยครัวที่อุทยานบุญนิยมกันค่ะแหล่งผลิตอาหารเจที่ใหญ่ที่สุดนะคะของชาวบุญนิยมค่ะวันนี้เราจะมาดูอาหารยอดฮิตนะคะนี่นี่นะคะนี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะเรามาดูถึงแหล่งผลิตกันเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังม้วนกันอยู่เลยนะคะ กำลังม้วนกันอยู่เลยนะคะ โอ้โหตอนนี้ไส้ก็กำลังหมด ตอนนี้ไส้หมดแล้วค่ะเหลือไส้หมดแล้วนะคะโอ้ไส้ก็หมดแล้วค่ะไส้ตอนนี้เหลือแค่นี้เองตอนนี้เวลาประมาณยังไม่ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเองนะคะตั้งแต่เช้าห่อตั้งแต่กี่โมงคะ
ห่อตั้งแต่ หกโมง
ตีห้าห่อห่อกันตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ <laughs> ทำค่ะ
ห่อกันตั้งแต่ตีห้าเลยจนถึงตอนนี้ก็ยังห่อตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห่อกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลยค่ะ เมื่อเช้านี้ช่วงก่อนหน้านี้นี่พวกเราจะห่อกันเป็นเจ็ดแปดคนบางครั้งก็เป็นสิบคนเลยตอนนี้ก็ไส้มันใกล้จะหมดแล้วก็เลยว่าทยอยกันไปกินข้าวบ้างก็เหลือพวกเราแค่นี้แหละ
ค่ะโอ้นี่ดูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดจริงๆแล้วเต็มโต๊ะมากกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้เพราะว่าไส้เหลือแค่ถาดนี้เท่านั้นเองเนาะบางคนก็พวกเราก็รีบไปกินข้าวกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าอาปานรุ้งซึ่งเป็นแม่ครัวทำไส้ก็กำลังจะเตรียมผัดอยู่นะคะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยค่ะ ประมาณได้ไหมคะว่ากี่ถาดกี่ม้วนแล้วกะคร่าวๆกี่กิโลอ่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่กี่กิโลค่ะ
อ่า สำหรับเส้นนี้ห้าสิบ ห้าสิบกิโลค่ะ แล้วก็อันไส้มันนี่ไม่รู้ว่ามันหลายกะละมังมากเลย แล้วก็หลายถาดมากเลยจนจนจำไม่ได้แล้วว่ามันกี่ถาดเพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันขายดีมากเลยพวกเราห่อกันตั้งหลายคนห่อไม่ทันเลยค่ะ ห่อกันเดี๋ยวแม่ค้าก็วิ่งมาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดหมดแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดหมดแล้วที่หน้าร้านหมดแล้วพวกเราก็พวกเราก็วิ่งห่อกันห่อก็ห่อไม่ทันค่ะมันขายดีมากค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะก๋วยเตี๋ยวก็ใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็นำมาห่อไส้ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำไส้นะคะเผื่อเผื่อท่านผู้ชมก็สามารถกลับไปทำเองได้ในช่วงหลังจากจบงานเจค่ะก็นำมาห่อปกติเงี้ยค่ะมีเทคนิคการห่อยังไงคะ
คะ ก็
อ่าต้องต้องอัดไหมต้องอัดไส้อะไรไหมคะ
บาง ไม่ได้อัดค่ะ สำหรับวิธีการนี้เส้นมันก็จะยึดไปเลยค่ะ บางคนก็
แค่ม้วนๆ
ใช่ บางคนก็ถนัดเป็นแผ่น ของหนูถนัดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มันก็จะแน่น ทำให้มันแน่น ๆ โดยการดึงเข้ามาหาตัว แล้วก็กดนิดหนึ่ง ไม่ได้กดแรงค่ะ แล้วก็ดึง แล้วก็ม้วน แล้วก็ดึงกด ประมาณนี้ค่ะ ก็จะแน่น ทำให้เวลาเรานึ่งแล้วไม่แตกค่ะ ก็ทำมือนิ่ม ๆ นะคะ
ห้ามทำมือห้ามทำมือแข็งนะคะต้องทำมือนิ่มๆ
<chuckles>
เนี่ยค่ะก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวหลอด ซึ่งสำหรับต้องมีกระบวนการหนึ่งนะคะ ก็คือต้องกระบวนการนำไปนึ่งอีกทีนึงค่ะ นะคะตอนนี้ไส้หมดแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังจะเตรียมตัวไปพักกันนะคะ แต่เขาบอกว่าได้พักไม่นานนะคะ เพราะว่าอาปันรุ้งได้ยินข่าวว่ากำลังจะเตรียมผัดไส้ใหม่ด้วยค่ะ งานเจปีนี้นะคะ แนะนำชื่อนิดนึงค่ะ ทราบว่ามาจากสปปลาวเลย
ค่ะเจริญธรรมท่านผู้ชมทุกทางบ้านทุกท่านค่ะอ่าณชื่อนาดีค่ะก็มาจากสปปลาวค่ะ
ที่ลาวมีการเทศกาลกินเจไหมคะ
ก็ก็มีก็มีบ้างแต่ว่ามันจะไม่หลากหลายแบบนี้ก็ก็เขาก็จัดบ้างเป็นอ่าเป็นชาวอ่าเขาเรียกว่าอ่าที่เขาถือศาสนาเป็นเป็น
เบาได้เบาได้
เป็นเขาเรียกว่า เขาบอกเขาเรียกตัวเองว่าเป็นชาวอ่าอนุตตรธรรมค่ะก็ก็เคยมีไปช่วยงานเขาครั้งอ่าปีหนึ่งที่เขาจัดช่วงเทศกาลงานเจแบบนี้ก็ไปช่วยเขาเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาก็จะเขาก็จะมีอาหารเป็นเมนูของเขา แต่ว่ามันจะไม่หลากหลายแบบนี้ก็จะมีประมาณหนึ่งแต่เขาก็มันรู้สึกว่าเออทางนั้นเขาจะปรุงแบบยังยังก็จะมีผงชูรสค่ะเออแต่เราเราก็ก็ไปแล้วก็ไปกินเหมือนกันแต่ว่ามันรู้สึกว่าเออเรากินผงชูรสไม่ถูกแต่ว่าที่นี่มันก็จะแตกต่างกันเพราะว่าที่นี่มันก็จะหลากหลายแล้วก็พี่น้องเราที่มาทำงานก็ แบบว่าเออทั้งทั้งเด็กนักเรียนทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้อายุยาวก็แบบตั้งใจมาบำเพ็ญกันมาทำงานฟรีแบบมีฉันทะมากเลยตื่นกันตั้งแต่ตีสองตีสามอย่างนี้มาทำจนถึงหกโมงเย็นก็ยังให้บริการลูกค้าอย่างนี้รู้สึกว่ามันน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนำไปนึ่งค่ะ นี่นะคะนำไปนึ่งอ๋อแล้วจะมีแม่ครัวอีกคนหนึ่งนะคะ ปกติเราเห็นที่สวนนะคะ แต่วันนี้เราเห็นที่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหลอดพี่กัลยานะคะนึ่งกี่นาทีคะพี่กัลยา
ประมาณห้านาทีค่ะ
อ่าเปิดให้ดูนิดนึงค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปหน้าร้านนึ่งประมาณกี่นาทีนะคะ
ห้านาทีค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเราสุกหมดแล้ว แป้งเขาก็สุกไส้เราก็สุกแล้วก็มานึ่งพอแบบให้มันโดนความร้อนแล้วแบบฆ่าเชื้อโรค ก่อนลงก่อนลงปาก
อ่าค่ะนี่คือการฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะไปหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวพี่กัลยาก็จะนำไปที่หน้าร้านนะคะ เพื่อที่จะให้ ลูกค้าได้ลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวหลอดร้อนๆหอมๆแล้วก็มีคุณค่าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ แอบเราจะไปเข้าครัวแล้วนะคะ ไปที่อาปันรุ้งค่ะ เราไปดูวิธีการทำไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดกันค่ะ